สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ พอพูดถึงกาญจนบุรีเนาะ หลายคนก็จะนึกถึงภาพสะพานข้ามแม่น้ำแคว หรือไม่ก็เรื่องทางรถไฟสายมรณะ แต่พอเราได้ลองดูข้อมูลที่ส่งมาให้ ทั้งบันทึกทั้งบทวิเคราะห์ หูมันชัดเลยนะคะว่า เบื้องหลังภาพจำเหล่านั้นน่ะ มีเรื่องราวของสถานที่แห่งหนึ่งที่มันทั้งซับซ้อน แล้วก็สะเทือนใจมากๆซ่อนอยู่
ใช่เลยครับ มันเหมือนกับว่าเราเห็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง แต่พอลงลึกไปในรายละเอียดของที่ที่ชื่อว่าค่ายเชลยศึกช่องไก่เนี่ย เราจะเจอเรื่องที่มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากแค่ค่ายคนงานก่อสร้างทางรถไฟธรรมดาธรรมดา กลายเป็นสถานที่ที่นิยามความเป็นความตายของคนเป็นพันๆเลยครับ
การเดินทางของค่ายช่องไก่ จากจุดเริ่มต้นในฐานะฟันเฟืองของจักรวรรดิญี่ปุ่น สู่การเป็นโรงพยาบาลที่เป็นแค่ชื่อบังหน้า และสุดท้ายก็กลายมาเป็นสุสานที่เงียบสงบในปัจจุบัน เพื่อหาคำตอบว่าสถานที่แห่งความทรงจำที่เราเห็นกันทุกวันนี้ มันแบกรับเรื่องราวอะไรไว้บ้าง
และเพื่อจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี้ย เราคงต้องเริ่มจากภาพที่ใหญ่ที่สุดก่อนเลย ว่าทำไม จู่ๆญี่ปุ่นถึงต้องมาสร้างทางรถไฟเส้นเนี้ยที่ประเทศไทยตั้งแต่แรก
นั่นสิคะ เท่าที่ดูจากข้อมูลคือ พอญี่ปุ่นเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2เต็มตัว ก็ต้องการเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่ปลอดภัยไปพม่าเพื่อสู้กับอังกฤษ ทางบกก็เลยดูเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เลยเกิดเป็นโครงการทางรถไฟระยะทาง 415 กิโลเมตรขึ้นมา ที่น่าทึ่งคือ ข้อมูลบอกว่าทั้งหมดนี้สร้างเสร็จในเวลาแค่ปีเดียวเองค่ะ
โอ้โห คำว่าแค่ปีเดียวนี่แหละ คือหัวใจของโศกนาฏกรรมทั้งหมดเลย เพราะความเร่งรีบขนาดนั้น มันต้องแลกมาด้วยต้นทุนมหาศาลที่ไม่ใช่เงิน แต่มันคือชีวิตคน ในสารคดีชิ้นหนึ่ง ให้ตัวเลขที่น่าตกใจไว้ว่า มีการเกณฑ์เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรกว่า 60,000 คน และที่น่าจะเยอะกว่านั้น คือแรงงานท้องถิ่นจากทั่วเอเชียอีกเป็นแสนคนเลยครับ
เพื่อให้โครงการนี้เสร็จตามเป้า
ใช่ครับ ค่ายเชลยศึกเลยผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดตลอดเส้นทางเลย
แล้วค่ายช่องไก่ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ดูเหมือนว่าช่วงแรกๆมันจะยังไม่ได้เลวร้ายที่สุดใช่ไหมคะ บทบาทเริ่มต้นของมันคืออะไรล่ะคะ
ในช่วงแรกค่ายช่องไก่ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในค่ายหลักที่ใหญ่และสำคัญที่สุดเลยครับ ทำหน้าที่เหมือนเป็น สถานีชุมทาง หรือจุดรวมพล ก่อนจะกระจายแรงงานเชลยศึก เข้าไปยังพื้นที่ก่อสร้างที่ลึกแล้วก็ทุรกันดารกว่านี้ มีบันทึกของเชลยศึกชาวอังกฤษคนหนึ่ง บรรยายไว้ว่า ที่นี่คือค่ายทำงานจริง ๆ แห่งแรกที่พวกเขาเจอ
ค่ายทำรานจริงๆ
ใช่ครับ เชลยศึกส่วนใหญ่เป็นชาวอังกฤษ มีหน้าที่หลักๆ คือสร้างทางรถไฟ แล้วก็ ที่โหดหินมากๆ คือการเจาะช่องเขาที่ชื่อว่าคาวภูมิคัตติ้งอ่ะ
การเจาะช่องเขา แค่ฟังก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะคะ ในยุคนั้นที่เครื่องมือก็ไม่ได้ทันสมัย
ใช่เลยครับ มันเลยเหมือนเป็นภาพจำลองขนาดย่อมของโครงการทั้งหมดเลย เพราะมีครบทุกอย่าง ตั้งแต่วางหมอนรถไฟ ถมดิน ยันระเบิดหินสร้างทาง ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นงานที่อันตราย แล้วก็หนักหนาสาหัสมาก แต่ถึงอย่างนั้นน่ะ ในช่วงแรกมันก็ยังเป็นแค่ค่ายแรงงานที่โหดร้าย จนกระทั่งเกิดปัญหาหนึ่งที่กองทัพญี่ปุ่นเองก็คาดไม่ถึง ปัญหาที่เปลี่ยนชะตากรรมของค่ายนี้ไปตลอดกาลเลยครับ
ปัญหาที่ว่านั่นคืออะไรเหรอคะ
คือพอการก่อสร้างมันโหดขึ้นเรื่อยๆ เชลยศึกก็เริ่มล้มป่วยกันระนาวเลยครับ ทั้งจากอหิวาตกโรค มาลาเรีย โรคบิด ขาดสารอาหาร ทุกอย่างมารวมกันหมด จนถึงจุดที่จำนวนคนป่วยมันเยอะเกินกว่าจะทำงานต่อได้ กองทัพญี่ปุ่นก็เลยเจอปัญหาว่า แล้วจะเอาคนป่วยที่ไร้ประโยชน์พวกนี้ไปไว้ที่ไหนดี
เดี๋ยวนะคะ นี่หมายความว่าคำว่าโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นที่ค่ายช่องไก่มันไม่ได้มาจากความตั้งใจดีที่จะรักษาคนป่วยหรอคะ
ไม่เลยครับ ไม่เลย นี่คือจุดที่เรื่องราวมันดำดิ่งที่สุดแล้ว การตัดสินใจของญี่ปุ่นเนี่ยสะท้อนวิธีคิดของพวกเขาในตอนนั้นได้ชัดเจนมาก เชลยศึกที่ป่วยจนทำงานไม่ได้ ไม่ได้ถูกมองว่าผู้ป่วยที่ต้องดูแล แต่ถูกมองว่าภาระหรือสิ่งของที่ต้องจัดการ ในบันทึกของฝ่ายสัมพันธมิตรใช้คำที่บาดลึกมากว่า พวกเขาถูกนำมา warehouse
Warehouse เหมือนเอาของไปเก็บไว้ในโกดังเหรอคะ
ความหมายมันตรงตัวแบบนั้นเลยครับ คือการเอาคนป่วยมากองรวมกันไว้ที่ค่ายช่องไก่ แล้วก็เรียกสถานที่นั้นว่า โรงพยาบาล เพื่อให้ดูดี
โอ้โห
แต่มันไม่ใช่โรงพยาบาลเลยครับ มันคือโกดังเก็บมนุษย์ที่รอวันตาย เพราะไม่มีทั้งยา ไม่มีการรักษา มีแต่การรอคอยความตายเท่านั้น
โห นี่มันคนละเรื่องกับภาพของโรงพยาบาลที่เราเข้าใจเลยนะคะ แล้วสภาพความเป็นอยู่ข้างในนั้น เป็นยังไงบ้างคะ ข้อมูลจากสารคดีพอจะบอกอะไรเราได้บ้างไหม
สารคดีชิ้นนั้นมีบทสัมภาษณ์ของนักประวัติศาสตร์ชาวออสเตรเลีย ทอม มอริส ที่บรรยายภาพได้ชัดมากครับ เขาบอกว่าที่นั่นขาดแคลนทุกอย่าง ที่พักเป็นแค่กระท่อมมุงจากง่ายๆ เตียงก็เป็นแค่แคร่ไม้ไผ่หยาบๆ ไม่มีผ้าปูเตียง ไม่มีสบู่ ไม่มียาฆ่าเชื้อ
แล้วอาหารล่ะคะ
ที่เลวร้ายที่สุดคือไม่มีอาหารพิเศษสำหรับคนป่วยเลยครับ ทุกคนยังคงได้อาหารปันส่วนเท่ากับแรงงานที่แข็งแรง ซึ่งมันไม่พอที่จะทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้เลย
แปลว่าการถูกส่งมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็แทบจะเท่ากับการถูกตัดสินประหารชีวิตแล้ว ตัวเลขผู้เสียชีวิตมันสูงขนาดไหนคะ
สูงจนน่าใจหายเลยครับ ในช่วงที่พีคที่สุดกลางปี 1943 เนี่ย มีบันทึกว่าอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ 60 ถึง 100 คนต่อเดือน
ต่อเดือนเลยเหรอคะ
ต่อเดือนครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามีคนตายเฉลี่ยวันละ 2-3 คนทุกวันในสถานที่ที่เรียกว่าโรงพยาบาล มีบันทึกของนายแพทย์เชลยชาวอังกฤษคนหนึ่งที่เขียนเล่าประสบการณ์ของเขาไว้ เขาบอกว่าสภาพของคนป่วยที่ถูกส่งมาถึงค่ายนั้นน่ากลัวมาก ผอมจะเหลือแต่กระดูกอ่อนแรงจนแทบไม่มีสติ และเขาสามารถมองหน้าแล้วบอกได้เลยว่า ใครบ้างที่จะไม่มีชีวิตรอดพ้นสัปดาห์นั้นไปได้
ฟังแล้วมัน หดหู่มากเลยค่ะ แล้วข้อมูลก็ชี้ตรงกันด้วยว่า 90%ของหลุมศพทั้งหมดที่สุสานช่องไก่ในปัจจุบันก็คือเชลยศึกที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลแห่งนี้นี่เอง
ถูกต้องเลยครับ ตัวเลขมันยืนยันโศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี สุสานที่เราเห็นในวันนี้ จริง ๆ แล้วมันก็คือพื้นที่ฝังศพของโรงพยาบาลแห่งนั้นนั่นเอง
แล้วพอสงครามจบลง สถานที่แห่งความตายแบบนี้มันถูกจัดการยังไงต่อคะ มันกลายมาเป็นสุสานที่สวยงามอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันได้ยังไง
เรื่องนี้ก็น่าสนใจครับ พอสงครามสิ้นสุด ฝ่ายสัมพันธมิตรก็ต้องจัดการกับร่างของทหารที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วเอเชีย บทความวิชาการชิ้นหนึ่ง ให้ข้อมูลว่าในปี 2497 หรือประมาณ 9 ปีหลังสงครามจบ รัฐบาลไทยกับฝ่ายสัมพันธมิตรได้ตกลงกันอย่างเป็นทางการ จะว่าสร้างสุสานสงครามขึ้นมาสองแห่งที่กาญจนบุรี
อ๋อ
ก็คือสุสานดอนรัก หรือที่คนไทยเรียกติดปากว่า สุสานทหารสัมพันธมิตร ซึ่งอยู่ใจกลางเมือง กับอีกที่คือสุสานช่องไก่จริง ๆ หรือที่เรียกว่าสุสานเขาปูน ซึ่งก็คือบริเวณค่ายเก่าที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้แหละครับ
ซึ่งปัจจุบันทั้งสองที่ก็ดูแลโดยคณะกรรมาธิการสุสานสงครามแห่งเครือจักรภพเลยทำให้มีสภาพที่สวยงาม แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดี แต่ก็น่าคิดนะคะ การเปลี่ยนพื้นที่แห่งความทุกข์ทรมานให้กลายเป็นสวนสวยๆที่เงียบสงบ มันเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเลย
ใช่ครับ มันคือความคอนทราสต์ที่ทรงพลังมาก ในบันทึกบอกว่าที่นี่เคยเต็มไปด้วยเสียงร้องโหยหวน ความสกปรกและความตาย แต่ปัจจุบันมันกลับกลายเป็นสถานที่ที่ร่มรื่น เงียบสงบ
มีคนมาเดินเล่นพักผ่อน
ใช่ครับ มันทำให้เราเห็นว่าภูมิทัศน์สามารถเปลี่ยนแปลงความทรงจำของสถานที่ได้เหมือนกัน ปัจจุบันที่นี่เป็นที่พักพิงร่างของเชลยศึก 1,750 นาย ส่วนใหญ่เป็นชาวอังกฤษและก็เนเธอร์แลนด์ครับ
แล้วในความเงียบสงบนั้น มันก็ยังมีร่องรอยของเรื่องราวส่วนตัวซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ เห็นในบทความวิชาการพูดถึงข้อความบนป้ายหลุมศพ ไม่ใช่แค่ชื่อกับยศ แต่มีข้อความจากครอบครัวด้วย
ใช่ครับ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้สถิติผู้เสียชีวิตกลายเป็นเรื่องราวของมนุษย์ที่มีชีวิตจิตใจขึ้นมาจริง ๆ ข้อความอย่าง peacefully sleeping freedom from all pain
หลับอย่างสงบ เป็นอิสระจากความเจ็บปวดทั้งปวง
ครับ มันคือเสียงสุดท้ายจากครอบครัวที่ส่งถึงคนที่พวกเขารัก แล้วมันเปลี่ยนสุสานให้กลายเป็นอนุสรณ์ที่มีชีวิตขึ้นมาเลย
เราพูดถึงมุมมองและความทรงจำของฝ่ายสัมพันธมิตรมาตลอดเลย แล้วในฝั่งของญี่ปุ่นล่ะคะ แหล่งข้อมูลมีพูดถึงวิธีที่เขาจดจำหรือรำลึกถึงเหตุการณ์นี้บ้างไหมคะ
มีครับ และประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะมันทำให้เราเห็นว่าประวัติศาสตร์มันซับซ้อนกว่าที่เราคิด บทความชิ้นเดียวกันชี้ให้เห็นว่านอกเหนือจากสุสานของฝ่ายสัมพันธมิตรแล้วเนี่ย ในกาญจนบุรีก็ยังมีอนุสาวรีย์ทยานุสรณ์ที่สร้างโดยฝ่ายญี่ปุ่นเอง เพื่ออุทิศกับดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งหมดในโครงการนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม
หมายความว่า ฝ่ายญี่ปุ่นเองก็มีการสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่พวกเขาก่อขึ้นด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนสิ่งที่นักวิชาการเรียกว่า วาทกรรม หรือวิธีการบอกเล่าแล้วก็จดจำประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งจดจำในฐานะเหยื่อของความโหดร้าย อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะจดจำในฐานะโศกนาฏกรรมของสงครามที่พรากชีวิตผู้คนไปเหมือนกัน มันแสดงให้เห็นว่า ไม่มีใครอยากจดจำตัวเองในฐานะผู้ร้าย และความทรงจำต่อเหตุการณ์เดียวกันสามารถถูกตีความและบอกเล่าในมุมที่ต่างกันออกไปได้
พอฟังแบบนี้แล้วภาพทั้งหมดมันก็ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ จากโครงการก่อสร้างทางรถไฟที่ดูยิ่งใหญ่สู่ เรื่องราวของค่ายช่องไก่ที่กลายเป็นโกดังเก็บมนุษย์ที่รอวันตาย และสุดท้ายก็ถูกจัดระเบียบความทรงจำใหม่ให้กลายเป็นสุสานที่สวยงามและเงียบสงบ
ใช่ครับ เรื่องราวของค่ายช่องไก่ทำให้เราเห็นกระบวนการที่น่าทึ่งว่า ประวัติศาสตร์และความทรงจำสามารถถูกจัดระเบียบได้อย่างไร สถานที่แห่งความโหดร้ายกลายเป็นพื้นที่สีเขียวแห่งการรำลึก และการมีอยู่ของอนุสรณ์สถานจากหลายฝ่าย ก็ย้ำเตือนเราว่า ความจริงทางประวัติศาสตร์มักจะมีหลายด้านเสมอ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนเล่าเรื่องนั้น
ก่อนที่เราจะจบการสนทนาในวันนี้ มีอีกหนึ่งประเด็นที่คิดว่าน่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้คิดกันต่อนะคะ แหล่งข้อมูลหลายชิ้นเล่าตรงกันว่า ท่ามกลางสภาพที่เลวร้ายและการขาดแคลนอย่างที่สุดนั้น กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ฝ่ายสัมพันธมิตร ที่ตกเป็นเชลยศึกเหมือนกัน พยายามทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพื่อช่วยเพื่อนๆของเขา
น่าทึ่งมากครับ พวกเขาดัดแปลงเครื่องมือผ่าตัดจากไม้ไผ่ ต้มน้ำฆ่าเชื้อด้วยอุปกรณ์เท่าที่มี และพยายามคิดค้นวิธีรักษาแบบตามมีตามเกิด ทั้งที่รู้ดีว่ายาไม่มีอุปกรณ์ไม่พอ
และโอกาสรอดของคนไข้ก็ริบหรี่เต็มที
ใช่เลยครับ
ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจมากๆว่า ในสภาวะที่ทั้งระบบถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ เพื่อทำให้คนป่วยกลายเป็นแค่สิ่งของที่รอการกำจัดทิ้ง อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้คนกลุ่มหนึ่ง ยังคงลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีและชีวิตของคนอื่น ทั้งๆที่มันอาจจะดูเหมือนเป็นความพยายามที่สูญเปล่าก็ตาม สำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอนสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ